ร่างสุดยอดของ มาสค์ไรเดอร์ ผมบอกตามตรงว่ามันมีบางร่างที่ผมรู้สึกว่ามันธรรมดา ไม่ใช่ว่ามันไม่สวย คือมันก็สวยแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยต่างจากร่างแรกเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งจะมีร่างสุดยอดของไรเดอร์คนไหนกันบ้าง ก็ไปดูกันเลยครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยผมดูแค่ดีไซน์ไม่นับเรื่องพลังนะครับอากิโตะ Shining ผมบอกตามตรงว่าร่างเนี้ยผมเห็นครั้งแรกอ่ะผมโคตรชอบเลย คือมันสวยมาก แต่พอลองเอาไปเทียบกับร่างแรกสุดของอากิโตะแล้วอะแน่นอนว่ารายละเอียดยิบย่อยอ่ะมันต่างกันอยู่แล้วครับ แต่พอดูแบบไกลๆแล้วอ่ะผมว่ามันดูคล้ายกันมากเลยนะ แล้วส่วนหน้ากากอ่ะบอกตามตรงนะ ผมว่ามันเหมือนกับสีดวงตากับสีขาวมันสลับกันมากเลยนะ ใครคิดไงก็ลองเมนมาได้ครับ โดยรวมแล้วร่างสุดยอดของอากิโตะก็ถือว่าเป็นร่างสุดยอดที่ดีไซน์ออกมาได้ สวยและดูเรียบง่ายดี ก็สมกับเป็นร่างสุดยอดของยุคเฮเซช่วงแรกอะนะไฟบลัสเตอร์ก็ขอกราบอภัยแฟนๆไฟทุกท่านด้วยนะครับ ขอพูดจากใจเลยว่าร่างเนี้ยผมเฉยๆมาก ไม่ได้รู้สึกชอบหรืออะไรเลย เพราะส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเทียบกับร่างแรกแล้วอะเหมือนสีของลำตัวกับสีของเส้นตัดมันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดง แล้วก็สีแดงเป็นสีดำอะแล้วสูตรชุดเกราะก็มีความหนาขึ้น มันแค่นั้นเลยครับ ผมเลยรู้สึกไม่ค่อยว้าวกับร่างนี้เท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่าผมชอบร่างแรกของไฟมากกว่าร่างนี้ด้วยนะ เอาจริงๆ คือร่างแรกของไฟอ่ะ ผมว่าอะไรหลายๆอย่างมันดูลงตัวมากกว่านะ แต่พอมาเป็นร่างสุดยอดปุ๊บ ผมรู้สึกว่ามันดูตัวหนาไปหน่อยอ่ะ แค่นั้นแหละคาบุโตะไฮเปอร์ก็ขอกราบอภัยอีกครั้งแก่แฟนๆพี่เทพเทนโดทุกท่านด้วยนะครับ เพราะเหมือนไฟเลย ผมชอบร่างแรกมากกว่าร่างสุดยอด คือร่างไฮเปอร์มันก็สวยดีแหละ แล้วตามชุดเกราะมันเหมือนมีลวดลายเป็นรูปเขาด้วงกว่างด้วย ซึ่งมันก็ดูเจ๋งดี แต่ผมก็ยังชอบร่างแรกมากกว่านะ ส่วนร่างไฮเปอร์คล็อกอัพที่มันเปิดเกราะอ่ะ ขอพูดจากใจเลยนะ ผมว่ามันดูรกแล้วก็ดูเทอะทะไปหน่อยว่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันดูสวยขึ้นแต่อย่างใดเดนโอไลเนอร์ก็ขอพูดจากใจเลยว่าผมชอบร่างไคลแม็กมากกว่าร่างนี้นะ พอร่างเนี้ยผมว่ามันดูธรรมดาเกินไปหน่อยว่ะ คือถ้าเทียบกับร่างอื่นๆของเดนโออ่ะ ร่างเนี้ยผมว่ามันดูสวยน้อยสุดแล้วกัน จุดเด่นเดียวที่ผมจำร่างนี้ได้ก็คือมันเป็นร่างที่ตัวของพระเอกใช้สู้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งอิม a จินน่ะ จำได้แค่นั้นเลย ส่วนดีไซน์จะว่าไงดีล่ะ คือผมไม่เข้าใจคอนเซปต์ของร่างนี้นะ คือชุดเกราะมันอิงดีไซน์มาจากอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ คือผมงงจริงๆ พอร่างต่างๆของเดนโออ่ะ มันก็อิงมาจากรถไฟแต่ละขบวนใช่ไหม แต่ร่างเนี้ยมันอิงมาจากอะไรอ่ะ งงครับเซโรนอสเซโร่บอกตามตรง โคตรสงสารเซโรนอสเลย บทบาทในเรื่องก็น่าสงสารอยู่แล้ว ร่างสุดยอดก็รู้สึกน่าสงสารหนักกว่าเดิมอีก คือที่มาของร่างเนี่ยโคตรเศร้าเลย แล้วดีไซน์แทบจะเหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนแค่สีจากสีเขียวเหลืองเป็นสีแดงเหลือง มันแค่นั้นเลยจริงๆครับ แต่ถามว่าเท่ไหม ผมว่ามันก็ดูเท่ดีนะ เปิดตัวมาได้โคตรเท่เลย แต่น่าเสียดาย เขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์บ้างสักหน่อยก็ดีนะ ไม่ใช่แบบมาทั้งดุ้นอย่างเงี้ย Accel Trial เอาจริงๆ ผมก็รู้สึกเฉยๆ กับดีไซน์ของ Accel อยู่แล้วนะ แต่พอมาเป็นร่างเนี้ยผมว่ามันดูโล่งขึ้นนะ ตัวก็ดูผอมลงด้วย คงตรงกับคอนเซปต์ความเร็วของมันนั่นแหละ แต่ผมก็ยังเฉยๆอยู่นะ เอาจริงนะ ระหว่าง Trial กับ Booster อันไหนเป็นร่างสุดยอดกันแน่ครับ ถ้าอิงตามซีรีส์หลัก ผมขอนับว่าร่างนี้เป็นร่างสุดยอดแล้วกัน แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับ แล้วถ้ามาเทียบกับร่างแรกก็ตามที่พูดไปครับ มันดูผอมลงจริงๆอะ แต่อะไรหลาย ๆ อย่าง ผมว่ามันก็ยังดูคล้ายกันอยู่นะ ระหว่างร่างแรกกับร่างสุดยอด Meteor Storm ก็พูดเลยว่าผมชอบร่างแรกมากกว่า เอาจริง ๆ นะ ร่างเนี้ยมันแค่เพิ่มเขาอีกข้างหนึ่งแล้วก็เกราะไหล่อีกข้างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนสีแค่นั้นเลยครับ แล้วสีที่เอามาใช้อ่ะ ผมว่ามันดูฉูดฉาดไปหน่อยว่ะ สีมันจัดไปอ่ะ ผมเลยรู้สึกแปลกๆกับร่างเนี่ย คือมันดูหลุดธีมอวกาศไปหน่อยอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ไปเลยด้วยคนต่อไปเลย Beast Hyper ถือว่าเป็นร่างสุดยอดที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะ หลักๆที่เปลี่ยนไปก็คือตรงส่วนชุดเกราะนี่แหละครับ นอกนั้นก็จะเป็นเพิ่มพู่ที่แขน มีคิ้วหนาขึ้น แล้วก็สีที่เปลี่ยนไป และเอาจริงๆสีที่ใช้อ่ะ ผมว่าไม่ได้แย่เลยนะ คือโคตรสวยเลย แต่ผมก็ยังชอบร่างแรกมากกว่าแหละ เหตุผลก็เพราะว่าร่างเนี้ยตรงส่วนชุดเกราะ ผมว่ามันดูการ์ตูนไปหน่อยว่ะ แล้วไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าที่สีร่างสุดยอดของพระรองเรื่องเนี้ยดันไปคล้ายกับพระรองของเรื่องที่แล้ว อย่างเมทิโอ อันนี้บังเอิญหรือตั้งใจครับเนี่ยเอาจริงเซโร่ทูร่างสุดยอดของ Mask Rider Zero One ตอนเปิดตัวมานี่โอ้โห เห็นคนบ่นกันเยอะเลยว่าร่างเนี้ยดูไม่ต่างจากร่างแรกเลย แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเทียบกับร่างแรกอะร่างเนี้ยก็มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ต่างกับร่างแรกอยู่นะ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คงจะเป็นสีมั้งครับ คือใช้สีเดิมเลยอะแล้วก็มีการเพิ่มสีแดงตามชุดเกราะนิดหน่อยเท่านั้นเอง สีเงินด้วย แต่โดยรวมผมว่ามันก็ยังมีความเท่อยู่นะ ถ้าเทียบกับร่างสุดยอดของซีรีส์ก่อนหน้านี้อย่างแกรนจิโออะรายนั้นเหมือนจะดูรกไปหน่อย เขาเลยลองปรับร่างสุดยอดให้มันดูdetail รายละเอียดน้อยลงละมั้ง ก็ถือว่าทำออกมาโอเคนะ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเซโร่ทูเนี่ยออกมาน้อยไปหน่อย โดนอาร์ควันกลบหมดเลย เศร้าเบย Cross Saber ก็มาถึงร่างสุดยอดร่างสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ กับร่างตกถังสีหลายคนเรียกงี้ใช่ไหม และเปิดตัวมารอบเนี้ยคนไม่บ่นนะ คนด่ากันเลย ว่าคิดอะไรกันอยู่ทำไมออกมาเป็นแบบนี้ เพราะเอาจริงๆนะ นอกจากส่วนเขาอะที่เหลือมันคือร่างแรกเลยครับ แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง ก่อนที่ร่างนี้จะมา ตอนแรกผมคิดว่าร่างสุดยอดเซเบอร์ มันน่าจะมาแบบชุดเกราะอัศวินเท่ๆไปเลยอะไม่คิดว่าจะมา way นี้เลยนะ จนหลายคนบอกว่าร่างเนี้ยเป็นร่างโคตรสิ้นคิดเลยอะแต่ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ว่าสีของร่างเนี้ยมันดูลงทุนมากเลยอะคือมีองค์ประกอบยิบย่อยเพียบเลย คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองเมนมาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น คิดเห็นยังไง และถ้าคิดว่ายังมีร่างสุดยอดอื่นอีก ที่มีดีไซน์คล้ายกับร่างแรกก็ลองเมนมาได้นะครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ